อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็นแขนเปิดปิดวาล์วนะก็มีพี่ๆคอมเมนต์มานะจากที่ผมทำเรื่องวาล์วน้ำแข็งนะก็นับว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะซึ่งแขนตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดปิดวาล์วได้นะที่สำคัญเนี่ยเราก้มไปเปิดปิดวาล์วเนี่ยเมื่อยนะแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องก้มเลยนะเราจับ แล้วก็สามารถบิดหมุนได้เลยวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากนะผมก็เอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาทำเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นวาล์วเปิดปิดนิ้วครึ่งที่หักเสียแล้วก็เอามาทำ นะ ไม่ยาก ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนในการทำอันดับแรกเลยเนี่ยผมก็จะทำหัวที่จะสวมลงไปนะในวาล์วก่อนนะซึ่งผมก็จะใช้นี่เลยนะ ก็จะใช้วาล์วเปิดปิดนิ้วครึ่งนะ ของเก่าเนี่ยเอามาใช้ซึ่งใช้วาล์วเนี่ยเพราะว่ามันแข็งเห็นไหมฮะถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้ตรงรถ2นิ้ว ลงนิ้วครึ่งก็ได้นะครับเอามาทำนะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็ผ่าก่อนเลยนี่นะครับ ผมก็จะผ่า นะ ร้อย ตัวง่ามหนีบนะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะมาทำ ตัว แกนนะครับซึ่ง ผมต้องการความยาวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณเนี่ย1 เมตรตรงนี้ก็อยู่ที่ความสูงของคนนะใครจะทำเท่าไหร่ดูว่าตัวเองถนัดเท่าไหร่นะครับนี่ผมก็กะเอานะ ครับอันนี้ของผม22 เซนนี่ก็คือมือจับนะผมก็จะใช้ของเก่ามาเนี่ยเอามาทำเลยนะนั้นมือจับเท่าไหร่เอ่ย มือจับผมก็ประมาณ15 เซนบวก22 เซนก็เป็น37 เซน37 เซนนะตัด1 เมตรก็63 เซน นะครับโดยประมาณ63 เซน งั้นผมก็จะตัดท่อ นะ1 นิ้วนะผมใช้1 นิ้วนะครับ63 เซน นะ ก็วัดไป โดยประมาณนะ ตรงนี้63 เซน ก็ทำการตัดเลยฮะ สำหรับการประกอบก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวบิดนะที่เป็นง่ามเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นท่อนิ้วครึ่งอยู่แล้วนะผมเศษของเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เอา ตัวนี้นะตรงรถ นิ้วครึ่ง นะ มาต่อก่อนตรงรถนิ้วครึ่ง ครับ แล้วก็ ประกอบ เรียบร้อย หลังจากนั้น ต่อตรงรถแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นท่อ PVC 1 นิ้ว ที่ผมตัดเมื่อกี้นะ นี่นะ ก็เสร็จก็ต่อตรง นะ1ตัวต่อกับตัวนี้นะ ซึ่งก็เป็นตัวมือจับหมุนด้านบนนะครับ ก็ต่อตรง นี่นะ สุดท้าย เรียบร้อยนะ แข็งโป๊กเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองใช้กันเลยนะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ เป็นไงบ้างกับวิธีการทำแขนเปิดปิดวาล์วอันนี้ซึ่งก็สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะนี่นะไม่ต้องก้มให้เมื่อยเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะ ผ่อนแรงให้มากกว่านี้ก็ง่ายนิดเดียวก็แค่เนี้ยต่อท่อออกมาเนี่ยให้ยาวขึ้นเพื่อเราจะบิดได้เบาขึ้นง่ายๆนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆในครั้งต่อไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องลุงต่ายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ